ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิด Roblox 2 หน้าต่างนะครับหรือจะเปิดมากกว่านั้นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ต้องไป Download โปรแกรม Multi RBX ก่อนเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ จากนั้นกดคลิกดับเบิลคลิกเลยครับ มันก็จะขึ้นมาให้แล้ว กดแค่เดียวพอนะครับ หรือจะกี่อันก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นก็ลองเปิด Roblox ดูเลยครับ ล็อกอินอีกรหัสหนึ่งรอเลยครับ อันนี้หน้าต่างแรกนะครับ ต่อไปหน้าต่างที่2นะครับ ผมจะลองเข้าอีกรหัสหนึ่ง มันจะได้ไหม เรียบร้อยครับ 2หน้าต่าง อีกหน้าต่างหนึ่งก็เล่นได้ หน้าต่างนี้ก็เล่นได้ครับ เล่นได้หมดเลยครับ จะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู 3หน้าต่างนะครับ อันนี้ เปิดได้หมดนะครับ คือเปิดได้หลายหน้าต่างนะครับ จะเปิดเป็น10หน้าต่างกันแล้วแต่เลยครับ คือมันเปิดได้หมดเลย